Let's go, let's go.
ขับไงวะ
ไหนพี่ฟ้าเริ่มจากถอยหลังหันหัวเข้าอย่าลืมเผื่อนะพี่เพราะรถมันยาว ข้างหลังเป็นเนินพี่ข้างหลังเป็นเนินพี่ <laughs> เดินหน้าได้พี่เดินหน้าพี่พี่
ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวพี่ปรับเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเดินหน้าพี่เกียร์หนึ่งเดินหน้า โก้บอกยึดกันอะไรได้บ้างเนี่ย โอเคโก้เราจะเป็นช่าง เอฟ วัน แบบไวๆ แบบปึ๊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 บเสร็จ
โอเค โอเค อ่า
ฮะ
อ่ะ
ว่าย
รถรถพังพี่ฟ้าครับ
เกิดอะไรขึ้น
รถพังคือจบเกมเลยเหรอ
อ่าเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้คือภาพในหัวเมื่อกี้คือภาพในหัว
เอาภาพในหัว ใช่ไอ้โก้เนี่ยกันโก้โบกอยู่พี่โก้โบกอยู่ โบกอยู่ โอเคพอ stop stop stop
พอแล้วพอแล้ว
ซ่อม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 ทั้งเชื่อมทั้งเชื่อ เอฟ วัน เราเร็วไปไว อ่าทุบทุบคนละตุบคนละตับ ไหนพี่ฟ้าเห็นล้อน็อตไหนยื่นพี่เอาเครื่อง เครื่องขันน็อตอะพี่ขันล้อให้หมดเลยที่น็อตมันยื่นอะตรงล้อ โอเคเสร็จเหลือล้อเหลือล้อ
มาตรงเขา
อ๋อหนู
อ่าถอยนิดนึงโอเคพี่ฟ้าเห็นมือน้อยๆผมไหมพี่ มาพี่มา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 เลยมาเลย หักก็เยอะพี่หักก็เยอะเผื่อหน่อยเผื่อหน่อยโอเคแล้วก็ตรงมาทางนี้ โอเคพี่จอดได้จอดได้ โอเคจอดจอดพอพอโอเคสวย เนี่ยพี่นี่โชว์นิ้วโป้งให้ด้วยนี่นิ้วโป้งสุดยอด <laughs> พี่ดูดิพี่นี่สุดยอด
แถวนี้มีถังน้ำมัน
ไปพี่พลขับออกเดินทาง ใช่ ตรงไปสุดทางเหมือนเดิมพี่เลี้ยวซ้ายหักขวา อืมอะไรอ่ะ
ชนต้นไม้
ให้ตายเถอะ เพิ่งออกจากอู่เองนะ
<laughs> พี่ฟ้าถอยหลังพี่ถอยหลังพี่ถอยหลังพี่ต้นไม้ติดข้างหน้า
ไปถอยนิดนึงปะ
โอเคอ่ะแล้วก็ตรงพี่
หักซ้าย
ตรงแล้วหักล้อซ้ายด้วยพี่หักไปซ้าย
หักซ้ายหักซ้าย
อ่าให้มันพ้นนะพี่หักซ้ายซ้ายหักซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วก็นั่นแหละเออเร่งเครื่องไปเลย
โอเคตรงเลย
เดี๋ยวพี่รอผมด้วยขอผมขึ้นไปด้วย <laughs> เออหอบกินเออ เออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวยังไม่ขึ้นเลยเดี๋ยว เออโอเค ขึ้นละอ่ะนั่งโป๊ะโอเคไปได้โอเคพี่เบรกเบรกเบรก
เอ้ยหมีตกหมีลงมาจากฟ้า
หมีอยู่ขวา โอเคตรงนี้มีหมีขอขอผมลงไปดูทางก่อนแล้วกัน
แถวตรงนั้นมีบ้าน
พี่ช่วยบอกทีว่าทางไม่ขาดใช่ไหม
มันมัน drop ลงอ่ะ
เดี๋ยวครับขอวิศวกรดูทางแป๊บหนึ่งครับ เฮ้ยสบายพี่ฟ้าสบายไปขึ้นรถ
ไปไปไปบ้านก่อนไหม
บ้านไหนพี่
มันมีทางลงไปบ้านข้างล่างอะเนี่ยข้างล่างเนี่ย
ขวามือนั่นน่ะ
มันมีทางลงเนี่ย
ขวาเหรอ
เนี่ยเนี่ย
โอเคงั้น
ฟ้าฟ้าถอยมาได้ปะฟ้าถอยฟ้าเห็นตัวพี่ปะวะ เออถอยมาถอยมา
โอเคผลักหมีลงเหวไปเรียบร้อย
พักได้ด้วยเหรอ
ฮะ
ต้องกินต้องกินเบียร์ถึงจะผลักได้
อ๋อกินเบียร์ อืม
อุ้ยแตงโมเหรอ
เหยียบ เอพี่จอดได้โอเคพี่ดับดับเครื่องแล้วก็ดึงเบรกมือได้เลยการรถไหล
อ๋อเดี๋ยวนะเป็นหมวกเหรอ <laughs>
อืม
ไว้ให้เราใส่
อันนี้เก็บเอาไว้
ไอ เขาเรียกว่าอะไรไอกระป๋องนี่มันเอาไว้เพิ่มเลือดนะพี่โค้ดเผื่อขาหักอะไรเงี้ย
อ๋องั้นพี่เอาไปไว้บนรถก่อนแล้วกันคือเรามาแคมปิ้งหรือเรามาปล้นบ้านเฮ้ยมาปล้นบ้านคนนะพี่
นิโปภาคผจญภัยป่า
มาปล้นบ้านคนชัดๆเหมือนจะหมดแล้วนะ
เราต้องกลับไปทางเดิมนี่ใช่ปะ
เฮ้ยแล้วดูดิดูสะพานที่มันขาดดิคือแบบว่าจะไปยังไงวะ
ไปได้พี่ฟ้าเกียร์ห้าพี่
ต้องขับไปให้แรงที่สุดต้อง ต้องเอาที่เกี่ยวเกี่ยวไว้
เกียร์ห้าพี่ต้องเกียร์ห้า นะหรือไม่ก็อ่าเดี๋ยวผมผมดูให้ก็ได้พี่อ่ะทุกคนมา ระดับนี้ professional โอเคครับทุกคนพร้อมไหม
เออครับ
โอเคพี่ผมขอถอยหลังเอาระยะทางก่อนนะจะได้แบบเหินทีเดียว
ก็แต่มันมีที่น้องต้องเล็งเล็ง นั่นดีๆนะ
อุ๊ย
โอเค
โอเคพี่ไม่มีอะไร <laughs> โอเคพร้อม
หลังคากูพังไปละ
เบิร์นเครื่องรอสามสองหนึ่งไปอึ๊บ เกียร์สอง อึ๊บ เกียร์สามเดี๋ยวเดี๋ยวไปเกียร์ห้าเกียร์สาม
โอ้ยอยู่อ่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งก่อนหนึ่งหนึ่ง
รถยังไม่เคลื่อนเลยมันจะเป็นเกียร์สาม <laughs> ที่ว่าไม่ถึงอ่ะ
เดี๋ยวขอตั้งหลักอีกรอบหนึ่ง
เกียร์หนึ่งนั่นแหละ
เอาเกียร์หนึ่งข้ามไปเลยนะ โอเค
แค่หนึ่งข้ามเหรอได้เหรอ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโกพี่ขอเกียร์สองแล้วกันเดี๋ยวพี่ขอตั้งหลักกัน
เกียร์สองก็ได้
โอเคพี่เดี๋ยว
มันใช้ความเร็วอะ
โอเคพร้อมปุ๊บ
สองสามไปเลย
เอาหยุดไปอ่ะ
ขับสับเกียร์พี่สับเกียร์สับเกียร์
เอ้ยแม่
เดี๋ยว
ไอเกียร์
Oh
โอ้
ลง
my god Oh my god รถบอมเรียบร้อย
โอ้โอ้ โอ้ทุกคนโอเคไหมครับทุกคนโอเคไหม
ร้อย ร้อย
โอเคก็เฮียแล้ว
เห็นไหมบอกแล้วมันต้องใช้หมด
เออ
แล้ว
เออ
ร้อย
เดี๋ยวเรายังไม่แพ้ก็เอารถขึ้นมา
อ่า
อุปกรณ์ อุปกรณ์ที่มีเอาใครตายวะเนี่ยใครอะ พี่ฟ้าไป พี่ฟ้า เอาเข็มปักตูดกันพี่เดี๋ยวจึก
ใครตายเหรอ
ไม่มีคนรอบข้างนี่มาด้วย
ช่างเห็นสภาพรถแล้วไม่อยากซ่อมเลยอะ
ไม่ได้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 
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย ยังไงล่ะ
เอ้ย
ทำยังไงก็ได้ให้ดึงหัวรถมันไปที่ดีๆอ่ะ น่าไปฝั่งนู้นอ่ะต้นนู้น อ้าว
เยี่ยมรอ
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้เราฝันไปพี่โค้ดเมื่อกี้เราฝันไป
<laughs> มาทางไกล
รอ
ไออันนี้คือของจริง
อ่าเอาเอาแบบไวๆนะพี่ฟ้าเอาซ่อมเครื่องอะไรผมขับให้
ขับมาให้เกือบสุดเหวแล้วเดี๋ยวเอาสลิงไปเกี่ยว แล้วก็ขับตรงไปเลย
พอก่อนพอ
อ๋อ
คือคำถามคือทำยังไงให้ให้ให้รถมัน
ขับขับรถออกขับรถมาขยับ
คือมันต้องขับด้วยความเร็วอะถ้าที่นึกออกอะไม่งั้นหน้ามันจะทิ่มถ้ามันรถมันขับช้ายังไงหน้าก็ทิ่มป่ะ ต่อให้มีสลิงดึงอะโกเอาจริง เฮ้ยเอางี้มีมีหมดกี่อัน
ลองลองอันลองอันหนึงก่อนได้ไหมมันน่ามันไม่น่าความมั้งถ้าดึงสลิงไปเรื่อยๆ
คือ โค้ชโค้ชต้องเอา
เพราะสสลิงมันดึงไปข้างหน้า
คือทำยังไงก็ได้ให้รถมันไม่กระแทกอะ
โค้ชโค้ชต้องเอารถมาเทียบ ล้อก่อนไหมอ่ะ เนี่ยแล้วก็ถอยหลังถอยหลังแบบทางตรงอ่ะ
ใช่
ขวานิดนึง
ได้ยัง
ได้ปะวะ
อีกนิดนึง
อ่ะฮะแล้วถ้าสมมติจะจะทำความเร็วก็คือตรงแบบว่าถอยตรงอย่างเดียวแล้วก็หน้าตรงนะห้ามเลี้ยวเด็ดขาดอันนี้คือเส้นตรงแล้ว
คือหน้าทิ่มแน่ๆบอกเลย โอเคสุดแล้วสุดทางแล้ว
อือฮึ
โอเคโกรอพี่บอกนะพี่บอกเอาแล้วดึงเลยนะ พร้อมป่ะ
โอเค
อ่ะสามสองหนึ่งเอา อย่าง
เฮ้ย
<laughs> อย่างน้อยรถก็ไม่หล่นอะคิดง่ายดี
ดึงขึ้นปะ
ล้อมันติดว่ะเดี๋ยวนะต้องทำไงวะ
เอาที่ดีดเอาที่ดีดเอาที่ดีดมา สภาพเป็นไง
เออ
ไป
เอ้ย
เดี๋ยวนะ
สภาพมันแย่กว่ารอบที่แล้วอีก
เกี่ยวโย เกี่ยวโย
เดี๋ยว แล้วมันจะขึ้นยังไงมันติดนี่ เอาไปเอาเอาไปเอา
<laughs>
รถไม่เหลือเลือดแล้วรถไม่เหลือเลือดแล้วจะระเบิดแล้วดิใจเย็นสงสารคนขับหน่อยเฮ้ยฮัลโหล
เดี๋ยวนะ
โอ้ยไม่เป็นไรยังชิวอยู่สูบบุหรี่พูด
ไปยังไงวะ
นั่นแหละดึงไปดึงไปเลยดึงไปเลยเออดึงไป <laughs> ก็เอางี้ดึงพี่ขึ้นไม่ได้หย่อนพี่ลงก็ได้อะหย่อนช้าๆหย่อนพี่ลงไปหน่อย <laughs> นั่นแหละหย่อนลงไปข้างล่างเลย ต้องกดที่
หน้ารถอ่ะ
ที่หน้ารถเหรอใครก็ได้โดดลงมากดให้หน่อยดิ
ใช่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
มันจะไม่ได้
โดดลงมาให้ตรงรถรถอยู่นี่เห็นชื่อพี่ไหม
พี่ดองไปแล้ว
ไม่มันล็อกอยู่อ่ะโอเค
ได้แล้ว
ก็เอาที่ดีดมาดีดออก
ได้แล้วได้แล้ว
ดีดดีดมันติด
<coughs>
<laughs>
<laughs> พี่ไม่ต้องหาของแล้วซ่อมรถขับผ่านเลยพี่
เออ
ไหนอะดูวิศวะเขาจะทำอะไรกันอันนั้นคือเกี่ยวหลังอันนี้จะเกี่ยวหน้าใช่ไหม เดี๋ยวโก้จับจับสลิงค้างไว้
ไปไม่ได้
จับค้างไว้นะ สู่ความเวิ้งว้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
ได้ยังจับยัง
ไปเลยไปเลย
สู่ความเวิ้งว้าง
ไปเอาไป
อันไกลโพ้น อ่ะโอเค อ่ะเอานะไปนะ หน้าทีมแน่บอกเลย
โอ้โหแม่งแตก
อ่าเหมือนจะดูดีแต่ว่าไม่
ภาพเดิมเลยนี่ว่า
อันนึงนึงนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ้โก้ดึงเส้นข้างหน้าดิอย่าดึงเส้นข้างหลังรถเดี๋ยวท้ายมันจะลอยเดี๋ยวท้ายมันจะลอย
อันนึงนึง
ดึงดึงข้างหน้าอย่าดึงข้างหลัง
คือ โกมันพยายามจะทำให้รถมันลอยอยู่อากาศอะ โดยการดึงข้างหลังออกแล้วรถข้างหน้าก็จะยกขึ้น
เอางั้นเหรอมันได้อ่ะลองลองเอาวิศวะเต็มที่แต่ถ้าหน้าที่รถจะพังเด้อระวังเด้อเดี๋ยวมันจะตกเหวมันจะดึงไม่ขึ้นวิศวะการช่าง
พอแล้วพอแล้วเข้าในแล้วหรอก
ยังไง คนนั่งคนนั่งจะอ้วกกันตอนนี้ เออเออเอาไปเอา
<laughs> มันมันใส่
จะอ้วก พี่เหมือนผมเล่นรถบัมอยู่พี่ฟ้าตอนเนี้ย
เออ เออนะพี่โค้ดเร่งเครื่องนะพี่โค้ดเร่งเครื่องไว้นะ
เออ เดี๋ยวพี่ปล่อยพี่ปล่อยซีรีหลังนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเคปล่อยเลยพี่ปล่อยเลย
หลังหลังมันตึงแล้วเหรอ โอเค
ปล่อยเลยปล่อยเลย
คนเร่งเครื่องเครื่องเครื่องเออเนี่ยได้แล้วเนี่ย
ว้า
เอาหมุดออกได้ไหม
อ่าให้ตายเถอะ
พี่เบลเอาหมุนออกแล้ว
แผนนี้ได้ผล
คนขับจะอ้วกอย่างแรกไปซ่อมรถก่อนก่อนแล้วกัน
หมีมาเวรกรรม
เอ้ยรถกู โกะจัดการมัน
โอ้ เร็วเร็วเร็ว อ่ะเบียร์เบียร์ โอเค เดี๋ยว อืม
use scrap metal แล้วพี่จะใช้ scrap metal ยังไงเนี่ย
ฟ้าลงน้ำเหรอ
อยู่ข้างบนน่ะตายข้างบนน่ะพี่แต่ว่า แต่ว่าไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงไหนศพลงไปข้างล่างแล้วหรือเปล่า
ของล่าง
อ่าตรงยังล้อตรงยัง
ตรงแล้ว
โอเค
หัก หักขวาพี่โค้ดนิดนึงพอโอเค
เอ้ยแป๊บนึง
ตรงมาเลย
ไม่ถึงว่ะ
ตรงมาตรงมา พอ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 
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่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 ง
เหมือนเต้ติดอะไรสักอย่างพี่พี่ไปต่อไม่ได้แล้ว
อีกอีก อีกอีกอีก เร่งเลยเร่งเลยเร่งเลย
ไปเลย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 เร่งเลยเร่งเลย
พอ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 
พี่น้องผมกระเด็นไปแล้วกู พี่โก้นี่ โอเคยังไม่ตายอยู่ดี โอเค
พุ่งมาเลยพุ่งมาเลย
กระแทกแน่นอน
พุ่งเลยเหรอ
อืม
พี่ว่าก็ล่วงนะถ้าพุ่งเนี่ย
ลองดูพี่โค้ด
เอ้ย
โอ้
ก็ได้อยู่นี่
โอเค
โอเคเอาของขึ้นรถเอาของที่พื้นขึ้นมาให้หมดเดี๋ยว
อันดับแรก
ไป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 
ไม่มีใช้ เดี๋ยวไม่มีใช้
อันหนึ่ง
เดี๋ยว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 ดูแผนที่ก่อนไอ้ gas station มันอยู่ไหนเนี่ย แล้วถึง gas station ก็รอดแล้ว ขับไปปุ๊บเลี้ยวขวา
โอเค ได้ยินแล้วชื่นใจชื่นใจ
โอเค โอเคอันที่ไปนะ
มาเลยตามมาเลย
gas station เลี้ยวขวา gas station เลี้ยวขวา
เฮ้ย มีล้ออยู่ข้างหลังอะรอก่อนไหมไม่เอาล้อไปหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเรานะพี่ล้อสำรอง
ไปเลยพี่
แป๊บนึง
ยังมีอยู่เลย เดี๋ยวไม่ไม่ใช่ทางนี้แน่เหรอ ไหนขอคนดูทางครับเนิน
ใช่
ไป
ข้างล่างพี่มันชันมากเลยนะ
ตรงไปตรงมา มาเลย
เอาเอาล้อออกหนะครับล้อบังรถครับ
พระเจ้าช่วยข้างหน้านี่มันอะไรวะเนี่ย
อย่าพูดอย่างนั้นดิคนขับใจไม่ดี
โอ้ อะไรวะเนี่ย
ใช้เกียร์หนึ่งนะ
ผมมองไม่เห็นอะไรเลยพี่ผมมองไม่เห็นรถมันเงือ
เกียร์หนึ่ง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 
อะไรอะอะไรอะมองไม่เห็นอะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเกียร์หนึ่งแล้วก็ยับ
พี่ใครเป็นคนทิศทิศทางวะเนี่ยฮัลโหล
ได้อยู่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 
เดี๋ยวพี่
เห็นแล้วท่อ
ไปไป
สูบบุหรี่ทำใจมวนสุดมวนสุดท้ายในชีวิต
ที่บอกแล้วเราต้องข้ามสะพานนั้นน่ะ ไม่จริงใช่ไหม สะพานกลางน้ำนั่นน่ะ
อืมค่อยๆไป
เอาจริงๆพี่เราขับรถตู้ตอกต่อยหรือเราขับรถวิบากก็พี่ถามจริง
ไป เอารถวิบาก ช้าๆนะระวังชน
โอ้ยข้างหน้ามี gas station ข้างหน้ามี gas station
อ่า
เอ้ยรถติดรถ้ติดเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โอ
gas station เพื่อนขับก่อนเดี๋ยว
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว ตรงไปเร็วหักซ้าย
พี่โค้ดระวังข้างล่างน้ำใจเย็นๆ ไป
อ่ะ
และ ในที่สุด
โอเคเราจะไม่เริ่มใหม่เราจะไม่เริ่มใหม่ท่องไว้เราจะไม่เริ่มใหม่
หักซ้ายของพี่โค้ด
เราจะไม่เริ่มใหม่ไม่เริ่มใหม่แล้ว
เดี๋ยวชนต้นไม้
โอ้ย
ถอยหลังถอยหลัง พอพอพอหักซ้าย โอเคตรงมาหักซ้าย
โหถือถือถือรอเป็นรางเลยนะ
เออ
อ่าระวังโดนรถทับนะครับระวังโดนรถทับนะครับ
หักขวา
What the fuck
ช้านะพี่โค้ด What the hell โค้ดระวังกวาง
เอามันไปทำได้ไหมเนี่ยทำเนื้อกินได้ไหมอย่าบังหน้ารถเดี๋ยวโดน
ตายไหม
ตายไปแล้ว
ทับเดี๋ยวโดนทับ โอ้ย โอเคพี่เกมขึ้นมา
ในที่สุด
save แล้วพี่เรารอดแล้ว
ในที่สุด
เออ
<chuckles>